พี่ครับแท็บเล็ตในงบประมาณ 5,000 บาทบวกลบเนี่ยมีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้างเฮ้ยไปดูกันเลยนะครับสำหรับรุ่นแรกเนี่ยก็ต้องเป็นแบรนด์ Infinix นะกับ XPAD 20 Pro ราคารุ่นนี้นะฮะอยู่ที่ 5,229 บาทประมาณนี้ได้ RAM 8 ROM 256 เลยนะครับ ซึ่งเป็นรุ่น 4G โทรได้นะ ใส่ซิมได้อะไรอย่างนี้สำหรับความบางของรุ่นนี้นี่คือจุดเด่นเลยเพราะว่าบางที่สุดแล้วอยู่ที่ 6.58 มิลลิเมตรบางขนาดนี้ ส่วนน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่ 545 กรัมนะครับ ก็ไม่ได้เบามาก แต่เน้นความบางไงสำหรับหน้าจอของรุ่นนี้ครับ เป็นแบบ 90 เฮิร์ตซ์แบบเลื่อนๆนะครับ 12 นิ้ว ความละเอียดเนี่ย 2K เป็นจอแบบ IPS LCD นะครับ มาพร้อมกับค่าความสว่างเนี่ยสูงถึง 450 nit นะ แล้วก็จอเขาเนี่ยเป็นจอแบบถนอมสายตาด้วยนะครับ มาพร้อมกับลำโพงเนี่ย 4 ตัวเลย ดังๆกระหึ่มกระหึ่มนะ ระบบเสียงเนี่ย DTS Sound นะครับ มาพร้อมกับกล้องหลัง 8 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้าน ส่วน CPU เป็นตัวของ Helio G100 Ultimate นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่เนี่ย 8,000 มิลลิแอม เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะแล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์ และก็ Wi-Fi รุ่นนี้รองรับเป็นเวอร์ชัน5 นะครับ Bluetooth เนี่ย 5.2 Infinix AI ต่างๆ ก็น่าสนใจมากๆ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือแบบ ลูกเล่นเขาน่าสนใจเนาะกับ Infinix โดยรวมแล้วรุ่นนี้นะครับ 5,200 เนี่ยคุณจะได้รอมที่เยอะมาก แล้วก็ได้เรื่องของหน้าจอที่ชัดใหญ่นะฮะลดเลยสำหรับรุ่นนี้นะ ถ้าสนใจก็ตามได้ที่ตะกร้าที่ขึ้นไว้เลยในตรงนี้นี่บางด้วยนะประเด็นรุ่นนี้เนี่ย รุ่นที่ 2 กับตัวของ OPPO Pad SE นะครับ โดยรุ่นนี้ราคาเริ่มต้นเลยอยู่ที่ 4,028 บาทอู้ถูกมากเลยนะ ราคาเริ่มต้นถูกมากนะครับ เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ RAM 4 ROM 128 แต่ถ้ามันเป็นรุ่น 4G เนี่ยนะราคาเนี่ยก็จะสูงขึ้นมานะเป็น 6,299 บาทดังนั้น ผมมองว่าถ้าไม่ได้จำเป็นจะใช้ 4G Wi-Fi ก็น่าสนใจละ ราคาต่างกันทั้ง 2,000 ดูเนี่ย ความบางของรุ่นนี้ครับก็อยู่ที่ 7.39 มิลลิเมตรเนาะ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 530 กรัม หน้าจอเขาครับเป็นแบบ 90 เฮิร์ตซ์นะครับ 11 นิ้วนะ เป็นความละเอียด Full HD พันแล้วก็เป็นจอแบบ IPS LCD มาพร้อมกับค่าความสว่างเนี่ย 500 nit นะครับ แล้วก็เป็นจอแบบถนอมสายตาด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จอรุ่นนี้นะครับยังสวยงามด้วยเพราะเป็นจอแบบพันล้านสีนะ มันจะสามารถแสดงแบบสีสันได้ละเอียดมากๆ สวยงามนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับลำโพง 4 ตัวด้วยนะ รองรับคุณภาพเสียงระดับ High Res นะครับ มาพร้อมกับกล้องหลังและก็กล้องหน้าเนี่ย 5 ล้านเท่ากัน ส่วน CPU รุ่นนี้ก็เป็นตัวของ Helio G100 นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่สูงถึง 9,000 304 มิลลิเมตรแฮะ นะ4มิลลิแอมนะฮะ โอ้โห แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยที่สูงถึง 33 วัตต์เลย คือรุ่นอื่นๆนะ 8,000 9,000 ชาร์จเร็ว 18 กว่าวัตต์ แต่รุ่นนี้แบต 9,300 ชาร์จเร็ว 33 โอ้โห ใครที่ต้องการแท็บเล็ตที่แบตใหญ่ชาร์จเร็วนะ รุ่นนี้ตอบโจทย์ มาพร้อมกับ Wi-Fi 5 นะครับ แล้วก็รองรับบลูทูธเวอร์ชัน5.4 เนาะ รวมถึงรุ่นนี้เขายังร่วมกับทาง iOS ด้วยที่สามารถแชร์ไฟล์ร่วมกันได้นะ รวมถึง AI ต่างๆเนี่ย Oppo เขาก็จัดมาให้นะ AI จากฝั่ง Oppo เนี่ยเลิศมากนะ สรุปสำหรับรุ่นนี้นะครับ เริ่มต้น 4,000 แต่คุณได้แบตใหญ่ชาร์จเร็วที่สุดมากกว่ารุ่นอื่นแล้ว ถ้าคุณสนใจรุ่นนี้ตามกันได้จอสวยด้วย นะลด รุ่นที่ 3 กับตัวของ Huawei MatePad SE 11 นะครับ รุ่นนี้เรียกได้ว่า ขายดีตลอดกาลมากๆ คือแบบ โดยรุ่นนี้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 3,800 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ได้เป็น RAM 6 ROM 128 สำหรับรุ่น Wi-Fi แต่ถ้าเป็นรุ่น 4G โทรได้ ราคาจะอยู่ที่ 4,390 บาท ถ้าเป็นรุ่น 4G โทรได้ RAM 8 ROM 128 เนี่ย จะราคา 5,300 กว่าบาทนั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้สามารถใช้งานร่วมกับปากกา stylus ได้นะ เป็นปากกาหัวเว่ย M Pen Lite เนาะ ลดวางมือได้อะไรอย่างงี้นะครับ บางเนี่ย 6.9 มิลลิเมตรอ่ะ ก็กลางๆนะครับ เบามากเลยนะ 475 กรัม ดังนั้นใครที่หาแท็บเล็ตที่บางเบานะ หัวเว่ยตอบโจทย์ มาพร้อมกับจอที่เป็น 90 เฮิร์ตซ์นะ แล้วก็ขนาดอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ย Full HD Plus จอเนี่ยเป็น TFT LCD เนาะ ความสว่างเนี่ยก็ให้มาอยู่ที่ 400 นิตเนาะ แล้วก็เป็นจอแบบถนอมสายตาด้วยนะครับ เป็น Low Blue Light นะฮะ ลำโพงเนี่ย 4 ตัวจากหัวเว่ย H10 นะฮะ 9.0 ระบบเสียงเขาเนาะ กล้องหลังเนี่ย 8 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้านนะครับ CPU เนี่ยไม่ได้บอกมาเนาะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นไหน แต่ว่าก็น่าจะพอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แบตเตอรี่รุ่นนี้ก็ให้มาอยู่ที่ 7,700 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์ แบตอาจจะไม่ได้ใหญ่ที่สุด แต่ก็มาเน้นชาร์จเร็วให้แทนนั่นเองนะฮะ Wi-Fi เนี่ยรองรับเป็นเวอร์ชัน5 นะครับ Bluetooth ก็เวอร์ชัน5.1 เหมือนกัน สรุปแล้วนะครับ รุ่นนี้เรียกได้ว่าบางเบาราคาถูกสุดด้วยเริ่มต้นเพียงแค่ 3,800 ใช้งานกับปากกาหัวเว่ย M Pen Lite ได้นะครับ ชาร์จเร็วอะไรอย่างนี้ ใครสนใจรุ่นนี้ก็ตามกันได้นะครับนี่ ที่ตะกร้า รุ่นรองสุดท้ายกับ Honor Pad X8a รุ่น 4G โทรได้ราคาอยู่ที่ 4,520 บาท ได้ RAM 4 ROM 128 นะครับสำหรับความบางของรุ่นนี้ก็บางเพียงแค่ 7.25 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เบาเพียงแค่ 495 กรัมเท่านั้นนะฮะ มาพร้อมกับจอที่เป็น 90 เฮิร์ตซ์เนาะขนาด 11 นิ้ว ความละเอียดเนี่ย Full HD พันแล้วก็ใช้ในจอเป็น TFT LCD นะ ส่วนความสว่างก็อยู่ที่ 400 nit นะครับ แล้วก็เป็นจอแบบเทคโนโลยีปกป้องสายตาด้วยนะครับ Low Blue Light ต่างๆ แบบถึง 4 ขั้นเลยทีเดียวนะฮะ มาพร้อมกับลำโพง 4 ตัวนะฮะจาก Honor Eastern นะครับ รองรับคุณภาพเสียงระดับ High Res Audio เลยนั่นเอง มาพร้อมกับกล้องหลัง 5 ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้าอีก 5 ล้านเนาะ ส่วน CPU รุ่นนี้เป็นตัวของ Snap นะ Snap 6804G นะฮะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่เนี่ย 8,300 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์นั่นเอง Wi-Fi เนี่ยรองรับเป็นเวอร์ชัน5 นะครับ แล้วก็บลูทูธเนี่ยเวอร์ชัน5.1 นะ สรุปแล้วนะครับรุ่นนี้ราคา 4,500 4G โทรได้ละ1นะ จอก็ดีลำโพงก็เลิศนะฮะ CPU ก็ดีด้วยเหมือนกัน แบตใหญ่ด้วยนะถึง 8,300 นะครับ ถ้าสนใจรุ่นนี้ก็ตามกันได้ที่ตะกร้านั่นเอง รุ่นสุดท้ายครับกับตัวของ Redmi PAD 2 นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับมี 2 รุ่นเหมือนกันคือรุ่น Wi-Fi จะได้ RAM 6 ROM 128 แล้วก็รุ่น 4G โทรได้ จะลดแรมมาเหลือเพียงแค่4นะครับ แล้วก็ ROM เนี่ย 128 เหมือนเดิมในราคาเกือบเท่าเดิมเลยก็คือ 4,949 บาท ต่างกัน 10 บาทนั่นเอง โดยรุ่นนี้นะครับสามารถใช้ร่วมกับปากกา stylus วางมือเขียนได้เนาะตัวของ Redmi Smart Pen นั่นเองนะ แล้วก็ความบางเนี่ยรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 7.36 มิลลิเมตรน้ำหนักเนี่ยเบาเพียงแค่ 510 กรัมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นขนาดใหญ่ 11 นิ้ว 90 เฮิรตซ์ส่วนความละเอียดสูงมากเลยอยู่ที่ 2.5K ชนิดจอเนี่ยก็เป็น IPS LCD นะครับ มาพร้อมกับค่าความสว่างเนี่ยสูงมากเลยอยู่ที่ 600 nit เลยแน่นอกจากจะชัดแล้วยังสว่างอีกนะครับ มาพร้อมกับค่าความละเอียดสีเนี่ยสูงถึงพันล้านสีด้วยเหมือนกัน จอสวยๆ มาพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับถนอมสายตาเนาะตัวของ DC Dreaming นั่นเอง ลำโพงเนี่ย4ตัวกระหึ่มเลยนะครับ ระบบเสียงเนี่ย Dolby Atmos มาพร้อมกับกล้องหลังเนี่ย8ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้าอีก 5 ล้าน ส่วน CPU เนี่ยก็ตัวเด็ดตัวเดิมกับตัวของ Helio G100 Ultra นั่นเอง แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ก็ให้มาอยู่ที่ 9,000 มิลลิแอมเลย โอ้นะสูงสุดเลยนะ มาพร้อมกับชาร์จเร็ว 18 วัตต์นั่นเอง รองรับ Wi-Fi 5 นะครับ แล้วก็บลูทูธ 5.3 สรุปแล้วรุ่นนี้เนี่ยก็จะเด่นเรื่องของการใช้งานปากกาได้นั่นเอง แล้วก็จอที่แบบชัดสวยสว่างนะฮะ แล้วก็แบตใหญ่สูงถึง 9,000 มิลลิแอมดังนั้นใครสนใจรุ่นนี้ตามได้ที่ตะกร้านะ พิเศษนิดนึงครับ รุ่นแถมหน่อยละกันกับตัวของ Samsung สเปคอาจจะไม่ได้จัดจ้าน แต่ว่าก็หลายคนก็นิยมใช้เหมือนกันเนาะกับ Samsung Galaxy Tab A11 LTE รุ่นนี้ 4G โทรได้ RAM 4 ROM 64 นะครับ 4,490 บาทนะ มาพร้อมกับความบางเนี่ย 8 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เบาเพียงแค่ 337 กรัมเท่านั้นเอง 337 กรัมนะครับ มาพร้อมกับจอที่เป็น 90 เฮิรตซ์ขนาด 8.7 นิ้วนะฮะ ความละเอียด HD Plus ชนิดจอในเป็น TFT LCD นะครับ มาพร้อมกับลำโพงคู่ 2 ตัวนะ ระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ มาพร้อมกับกล้องหลัง 8 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้าน ส่วน CPU เนี่ยเป็นตัวของ Helio G99 นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย 5,100 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ 15 วัตต์นั่นเอง Wi-Fi เนี่ยรองรับเป็นเวอร์ชัน5 นะครับ แล้วก็บลูทูธ 5.3 ราคานี้ของ Samsung เนี่ยก็ได้ 4G โทรได้ละ 1 แล้วก็ได้เรื่องของความเบาความเล็กเนาะ เพราะว่าหน้าจอเขาไม่ได้ใหญ่มาก ก็จะเน้นไปทางแบบนั้นมากกว่านะครับ ถ้าสนใจรุ่นนี้ก็ตามกันได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็คือ 6 รุ่นนะครับที่แนะนำในวันนี้นะฮะ ถ้าสนใจรุ่นไหนก็ตามได้ที่ตะกร้าเนาะ แล้วก็เผื่ออาจจะมีเรื่องของโค้ดลดจาก YouTube อะไรงี้ด้วยนะครับ ผมก็ได้ไปไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมอาจจะได้หรือเปล่าก็ลองไปดูกันได้นะครับ แล้วก็ไปเช็คราคาด้วยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปไหมนะ บางทีเนี่ยอาจจะมีอัปเดตเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ขอบคุณมากเลยนะที่รับชมมาจนถึงณเวลานี้สนใจรุ่นใดตับกันได้ขอบคุณครับตี๋ครับ รายงาน